เอาคนแกนบ่ได้
ระวังเงี่ยง ไป จอบเบิ่งปลาบืน เอ้ย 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 อู้ ตัวใหญ่เติบ อู้ ปาด เห็นอยู่ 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 อยู่ อยู่ปะ เออ เออ แล่นคักแล่นแน่ แล่นไปอีกแล้วจ้า เพิ่งเอาปลามาไว้เมื่อกี้ เฮ้ย อู้ ใหญ่เติบจ้า เร็ว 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 อุ้ย ไปเบิ่งนำกัน <laughs> ป๊าด บักใหญ่เลยจ้า อู้ โอ้ อู้ โอ้
หมาน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เร็ว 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 เอาแนวมาใส่
นี่ตัวนี้ไง
โอ๊ย เขาออกมาหม่องที่เฮาจอบเบิ่ง
แม่น โอ้ ได้การ ได้การ
แล่นหลบไปหลบมาได้ปลาทุกรอบ
บอกได้คำเดียวว่าหมานคักหมานแน่มื้อนี้ ปลาข่อมาอีกแล้วครับ เอาปลาข่อก่อน ปลาเข็งอยู่ในซุม อุ้ย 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 อย่าฟ้าว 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 ใจเย็น